หัวจะลอยล่องไปแสนไกล ขอจะลายด้วยเอ่ย
ฉีกบันทึกหน้าใหม่ด้วยความไฉไลหมดจด วงดนตรีแสดงสดครบรสความสุนทรี นักร้องนักดนตรีไฟแสงสีเวทีและระบบเสียง ประสบการณ์งานดนตรีสีสันแห่งยุคทุกตัวโน้ตคือความสุขเต็มอรรถรสความคุ้มค่าที่สอดประสานเป็นหนึ่งเดียวเพื่อมอบเป็นความสุขสู่ทุกโสสัมผัสของท่านผู้มีเกียรติกราบขอบคุณในความเมตตาของคณะท่านเจ้าภาพผู้ติดต่อประสานงาน และผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอนำท่านสู่ผลงานด้านหน้าเวที กับวงดนตรี ปังปอนมิวสิก
เธอมาที่ฉันบอกว่าแฟนตายแล้ว ดูเธอแอบแบ๊วเลยก็แอบเข้าไปแรงน่าดูอย่างเงี้ยต้องหัดจุกรูคนดูชูนิสัยไม่ดี แอบแอบแอบเออเออมันนั้นคงเสียทุกทีอารมณ์ไม่ดีอย่างนี้ต้องตื้อตื้อตื้อ โอ้ โทรหาที่ไรไม่เคยรับสาย โทรไปเมื่อไรก็บอกว่าท่านและกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก ข้อความอยากจะดึงหัว เอ๊ะตั้งแต่จริงๆนะบอกคุณจอมฉันแล้วทิ้งให้ผู้หญิงนั้นเป็นที่ชู เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสตรอเบอรี่เนื้อดูอย่างเงี้ยต้องตัดจุกรูคนเจ้าชู้นิสัยไม่ดี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตั้งแต่จริงๆนะบอกคุณจอมฉันแล้วทิ้งให้ผู้หญิงนั้นเป็นที่ชู ขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานได้ปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา มาถึง วันนี้ขอมีหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะ มาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระทงกระถวยเพลงเอาใครทุกลุกขึ้นมาป่วนผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเต้นนานมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเลย เจ้าพ่อพ่อขอเสียงหน่อยเร็ว สายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทร มา ไม่ใช่คนที่ใจดำแค่ต้องดูพฤติกรรมก็ทำให้นอนช้ำใจ โดนปุยและปุยำใจต้องหาคนมาดามรอยช้ำที่ถูกทำไว้ เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนจากเลขไม้ที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งใจไว้เป็นแบบรองสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งใจไว้เป็นแบบรองสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทร มา คนโสดให้โทร มา ขอบคุณค่ะ
ครับผ่านไปช่วงนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเพลงช้าๆจากบางตอน เสรีขบวนครับ กับนักร้องหนุ่มฉายา สิบนิ้วบางคลา แฝงเมืองพิจิตร ใครเห็นสักนิด ขอ ให้ลุ่มหลง วอหลวงพ่อเหลือวัดสาวจะโลกใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงนะจังงัง ปองดอนเจดีย์ตกบัลลังก์มาแล้วจากช่องแปด แต่ชนะเลิศมาแล้วจากตีสิบ นะฮะวันนี้จึงใช้ฉายาว่าปองตีสิบนะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณรางวัลด้วยนะฮะฟังเพลงกันต่อครับ
เดี๋ยวผม ไป อยากบอกว่าบ่ได้ตั้งใจ สิทิมสิปา หากบาบุญของอายยังมี หากชาตินี้ได้พบพ่อ นะอยากกระซิบข้างหูเจ้าว่า อายยังคือ ผัวเก่าคนนี้นะ ทุกวันยังคือหอดเจ้า ยัง คือเก่า บ่ทันมีภัย ให้มีน้ำตา ขอโทษที่ที่เป็นหน้าตา ให้มีน้ำตา ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือต้องขออภัยนะเสียงอาจ
เชื่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาใครยังไม่มีแฟนส่งเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห คน
เพียบ
คนโสดบ้านนานี่เยอะจริงๆขอบคุณครับขอบคุณวงดนตรีคุณภาพจากเมืองขุนแผนสุพรรณบุรีปังปอนมิวสิกเครื่องเสียงดีดนตรีแน่นมากนิตยสารเนี่ยลองเดียวเอามาให้อ่านก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง
เยอะมาก ครับผม โอ้ยเดี๋ยวนี้นี่ข้อมูลผมนี่เจ๋งกว่า
เอามาจากไหน
ผมได้มาจากอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ
เออ
มันได้อะไรบ้างเห็นขึ้นรถลงเรือก็เล่นกันแชทแชทแชทกันทั้งวันนะฮะ
มันต้องมีประโยชน์บ้างแหละอินเทอร์เน็ตเนี่ยในเน็ตเขาจะบอกให้เรารู้เลยว่าดูการดูผู้หญิงให้ดูจากการใส่สีเสื้อ
ยังไงอ่ะ อ๋อจะจีบผู้หญิงดูนิสัยผู้หญิงเนี่ยนะไปตบทำไมเล่า
เออ เขาบอกว่าผู้หญิงที่ชอบใส่เสื้อสีแดงชอบแย่งผัวชาวบ้าน
นั่นนั่นนั่นน้องนั่งหันหลังนะโต๊ะหน้าเรียกให้ไปรับรางวัลนั่นน่ะ
น้องเสื้อแดงเนี่ยรับตังค์เลยครับยังไง
ทำไม
เอองดงามตะการตามีมะงดงามตะการตีนเนี่ย ขนาดชื่อคนยังเอาตามาตั้งเลย
อะไร
น้องดวงตาขวัญตามีไหมน้องดวงตีนขวัญตีนเนี่ย
ไอ้นี่กดส้นตีนเว้ยมึงเตะบอลเป็นเปล่า
ทีมงานยาวยุทธยาเตะบอลเก่งทุกคน
มึงใช้อะไรเตะอ่ะ
ใช้ตีนเตะ
เอาไม่ใช่ตามึงเตะอ่ะ
ไอ้โน้ต โอ้โห
เว้ย
ขนาดชื่ออาหารเนี่ยเขายังเอาตามาตั้งเลยนะเว้ยเฮ้ย
อะไร
เย็นตาโฟ มีไหมเย็นตีนโฟอ่ะ แม้แต่เครื่องดื่มตามตู้แช่นี่ก็เอาตาไปตั้ง
อะไรอีกแล้วแล้วทำไมมึงไม่อ่านข้างๆขวดอ่ะ
มีอะไร
มีโปรตีน มีอ่ะมีโปรตา มึงกลับบ้านเช้าเมียมึงเคยด่าไหมไอ้จิ้มไอ้หน้าส้นตา มีแต่ไอ้จิ้มไอ้หน้าส้น
เฮ้ย
ชัดเลยพี่ตอนนี้ช่วยสนับสนุน
โอ้โห หาพวกมึงนี่
แม่พี่เดี๋ยวสมัยหน้าผมลงอบตแล้วเลือกผมด้วยพี่
โอ้โหแม่
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับผมพอดี
เขาดูว่ากบมั้งเอวยาวๆขาวยาวๆนี่
อ่ะเดี๋ยวคุยกันนะยาวกันดีกว่าฮะ
กราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก่อนจะชมตลกจากผมฟังเพลงจากผมก่อนเพลงแรกครับ
เพลงอะไรฮะ
ไม่เท่าแขนเอาเป็นแฟนไม่ได้
โอ้ย
แขกก็เมาแล้ว
จะเมายังไงอ่ะ
มองไอ้ไฟเหี้ยที่หมุนแล้วเดี๋ยวก็เมาแล้ว
นี่ไงสองอัน
ตามมาลาย
มีเครื่องมงเครื่องบินได้ด้วยต้องขอขอบคุณ เจ้าวาดวัดนี้นะครับที่ให้จัดงานได้
ครับผมวัดทองย้อย
วัดทองย้อย
ครับ
วัดพรหมประดิษฐ์เขียนแม่งตัวเบ้อเร่อเลยปากซอยก็จะบลอ
เขียนว่าไง
ห้ามดื่มสุราภายในวัด
โอ้โหเขาออกเป็นกฎหมายตั้งนานแล้วแต่ยาว
ไอ้คนออกกฎหมายมึงจำชื่อแม่งไว้ดีเวลามันลงสมัครสสจะไปเลือกแม่งเข้าไป
อ้าวไปเกี่ยวอะไรกัน
กูเรียนภาคพิสดารเว้ย เรียนชั้นไหนละไอแอม
ชั้นล่างครับ
เอ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวทำงาน
อ๋อมันมีสองชั้นชั้นบนกับชั้นล่างไง
เอ อและชั้นบนมึงทำไมไม่เรียนอ่ะ
น้ำท่วมครับ
เออ ไอ้แม่ยิ้มสุดยอด
ยอดจับมืออีกทีวะเออ
แม่ง
เด็กมานามต้องเก่าอย่างนี้
ชั้นบนน้ำท่วมแม่งชอบไม่ได้ให้ตังค์เลย ว่าพรุ่งนี้ว่าจะไว้เล่นทีมไทยเลยเนี่ย
จะลงอีกแล้วเหรอ
จะแพ้อีกแล้วแพ้แม่งจะเยอะแยะเลยห้าสอง
โอ้ แหมที่เขาชนะมาก็มีนะพี่โก้พี่โก้เต็มที่แล้ว
เออ เฮ้ย เฮ้ยไม้ไม่ดัง เฮ้ยไม้ไม่เอ้ยไม้เป็นไงไม่ดังวะ
ไม่ไม่มีชื่อเสียง
ไม่มีชื่อเสียงเอาไหมเนี่ย
เอาครับ
พูดไม่คิดเลยแอม
มันก็ไปแทงไทยเหมือนกัน
เออเอาอย่างนี้เราเป็นคนไทยเราอยู่ภาคกลางเนี่ยเราต้องพูดภาษาไทยให้ชัดเราจะได้ไปไหนไม่อายเขาเพราะภาษาไทยเป็นภาษา ต้นตำรับของเราพูดตามลุงยาว
ใช่
ยุงลายกัดลุงลุงตบยุงลาย
ยุงลายกัดลุงลุงตบยุงลาย
เอ
เออ้
ย
นี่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 
สุดยอดคนไทยแท้มันต้องงี้เว้ย
เด็กไทยแท้ต้องอย่างนี้เว้ย
เออ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหล
ละย้อย
เขาให้พูดตาม
กูให้พูดตามไอ้เหี้ยเอาย้อยคำเดียวไหม เอาไปแดกซะแล้ว
เอาได้ได้ตั้งร้อยหนึ่ง
เอาใหม่ใหม่ระยองละนองยะลา
ระยองระนองระยา
จังหวัดน้ำศิลยา
อยู่ภาคไหนวะ
มึงถาม น้ำนี่ก็ชอบเล่นน้ำมี่ไหมวะ ชอบเหรอ เขาชอบอมไหม ฮะ
อ๋อ
ชอบพ่อไม่หงาย แต่ฉันชอบโกงตูด
เฮ้ยไพ่ที่ไหนเขาเล่นกองตูดแต่ยาว
ไอ้เหี้ยสนุกไง
อ๋อโถ
สนุกบ้านพ่อมึงไปยืนตรงเหรอ ไอ้ชิบหายนี่
เมื่อกี้คุยเรื่องไพ่ไปสนุกแล้ว
อ้าวกูชอบเล่นสนุกกูอ่ะ
ไปเลย
เอาเอาใหม่ใหม่ไอ้ไอ้ใครวะเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าเช้าฟาดเย็นฟาด
มึงไปเอาแรงไปจากไหนนะเช้าฟาดเย็นฟาดไอ้อีกคำเดียวอีกคำเดียว
อีกคำหนึ่ง
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อ่ะเรียน
เฮ้ย
นี่ทำแม่งติดคุกเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
ตีสองก็เฮียตีสองก็เฮีย
ลูกยาวฮะโอ้โหแอมเบอร์เองเป็นคนดีมากผู้ใหญ่ให้ของยกมือไหว้ดีแสดงว่าพ่อแม่สอนดีเออดีดีดีวัฒนธรรมไทยลูกใครเขาให้อะไรไหว้เขาเถอะไม่เสียหายลูก
มารยาทดี
เออไอเนี่ยอยู่โรงเรียนไหนอะครูบาอาจารย์รักอ่ะเพราะว่ามันไหว้คนแล้วก็สอนลูกเสร็จไปไอเนี่ยทำชื่อให้โรงเรียนจำไม่ได้ชื่อไอแอมเนี่ย
อแอม
เออ ต่อไปเดี๋ยว
โอ้ ย บอกให้เราพวกมันนี่ตัวหน้านี่นักเลงทั้งนั้น
เอาเอาโอเคโอเคเชียร์ที่มันเตะก่อน
โอเคขอเสียงปรบมือน้องแอมหน่อยครับ
ขอบคุณครับนี่คืองานมหากุศลของคนศาสนาพุทธได้ส่งกุลบุตรเข้าเป็นศิษย์พุทธองค์เป็นสงฆ์ในศาสนา เป็นงานที่พวกเราภูมิภาคภูมิใจเจ้าภาพเสียเงินเท่าไหร่ก็ไม่ว่าขอให้ลูกบอกว่า พ่อจ๋าแม่จ๋าผมบวชให้พ่อแม่ได้แล้วเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยได้บวชให้พ่อให้แม่นะครับมีแต่หาเรื่องเข้าบ้านก็ขอบคุณพ่อนาคนะครับทั้งสององค์ที่จะ เข้าสู่ร่มกาสาวพัสในวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาช่วยกันแห่นาคด้วยท่านผู้มีเกียรติครับนี่คือผลงานของวงดนตรีปังปอนมิวสิกจากหนองยาไซเราได้มีตลกมาให้ได้ชมกันแต่ว่าตลกของผมนั้นเป็นตลกแท้ๆที่ได้รับมรดกการแสดงมาจากศิลปินแห่งชาติป่าต๊อกครับ ก่อนที่แกจะจากพวกเราไปนั้น ป่าต๊อกจากพวกเราไปสิบสี่ปีแล้วครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ แกได้เรียกพวกเราไปคุยที่บ้านหลังสุดท้ายของแกที่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา บอกว่าอย่าให้ทิ้งอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีกุศลทำให้คนได้หัวเราะ แต่ต่อไปจะหากินกันลำบากหน่อยเนื่องจากคาเฟ่ก็จะไม่มีทีวีก็จะไม่ได้ออก สิบสี่ปีที่ป่าต๊อกจากพวกเราไปเหมือนแกรู้ไว้เป็นอย่างนั้นจริงๆปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีใครกล้าหรือว่าไม่ค่อยมีใครหาตลกแล้วครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องดูแล้วตลกมาก็กลัวจะกระหยาบคายมั่งแต่งกายไม่เรียบร้อยบ้างขอรางวัลหน้าเวทีรู้ว่านายกมานั่งอยู่หน้าเวทีก็ขอรางวัลจะต้องเอามาให้ ไม่ให้ก็จะอายก็จะว่าเปล่าแต่นั่นไม่ใช่วิสัยทัศน์การแสดงตลกผมไม่เคยขอรางวัลใครหน้าเวทีครับอยากให้ท่านได้มีความสุขอยากให้ท่านพัฒนาท้องถิ่นให้ดีเท่านั้นเองผมก็เคยมาเตะบอลที่นี่บ่อยเตะก็ได้คณะเทศบาลเทศมนตรีที่นี่ก็บ่อยนะครับท่านผู้มีเกียรติครับศิลปินนั้นเป็นอาชีพที่อาภัพอยู่แล้วยามดังตังก็มียามลงจากเวทีก็ไม่มีสตังค์บางคนตายไปแล้วบ้านจะให้ลูกให้เมียอยู่ก็ไม่มีสายันสัญญาเป็นตัวอย่าง